สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่นี่ที่เดิมนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะใบเตยก็มาทำในส่วนของคลิป random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ กับหัวข้อ random ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะ อาจจะแบบเปิดมาเจอด้วยความบังเอิญหรือว่าตั้งใจกดเข้ามาฟังคลิปนี้พอดีนะคะ เป็นบุญสัมพันธ์ที่เรามาเจอกันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการหลุดพ้นนะคะ กรรมเก่าหลุดพ้นวิบากกรรม หลุดพ้นกับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะว่าเราหลุดพ้นวิบากกรรม หลุดพ้นกรรมเก่า หรือหลุดพ้นจาก อุปสรรคปัญหาได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ แล้วก็ ตั้งสมาธินะคะ สักหนึ่งนาทีก็แล้วกัน เดี๋ยวช่วงนี้ใบเตยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของตะกรุดแล้วก็น้องแหวนก่อนนะคะ ก็จะมีในส่วนของพระแม่ลักษมีนะคะ รุ่นนี้ สำหรับคนที่สนใจนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นกรอบรถโกนะคะ สีแดงชมพูขาวนะคะ แดงชมพูขาว เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ ประทานพรประทานโชคประทานทรัพย์นะคะ สมหวังเรื่องความรัก สมหวังเรื่องการเงินนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ มีความมีการเติบโตนะ อันนี้ก็จะเป็นปางยืนนะคะ โทนสีชมพูนะคะ โปรโมชั่น ห้าเก้าเก้า นะ เส้นนี้ส่วนเส้นสีแดง หกเก้าเก้า นะคะ ชมพูเนี่ย ห้าเก้าเก้า เส้นแดง หกเก้าเก้า นะคะ แล้วก็ เหลืองม่วงนะคะ เหลืองม่วงก็ ห้าเก้าเก้า นะคะ โปรโมชั่นนะ ก็จะมีกล่องกำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ มีกำยาน มีธูปให้ด้วยในชุดนะคะ เส้นนี้ก็ ห้าเก้าเก้า นะคะ แล้วก็จะเป็นน้องแหวนนะคะ รุ่นต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นปู่พญานาค เรียกทรัพย์นะคะ เบิกทรัพย์เบิกเงินนะคะใครสนใจก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการพยากรณ์นะ ก็สำหรับใครที่ อยากดูดวงนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ทั้งคิวพิมพ์แล้วก็คิวโทรนะคะ ถ้าเวลาตรงกันหรือคุณสะดวกรอก็สามารถที่จะ ทัก ไลน์นะคะ สอบถามไลน์มีสาม สาม สาม ไอ ดี นะ มันจะมีไลน์หนึ่งที่ข้อมูลเต็มแล้วน่าจะเป็นไลน์หลักของใบเตยที่ใบเตยใช้ ถ้าเพิ่มเพื่อนไม่ได้ก็ไลน์สำรองอีกสองไลน์นะคะ จะมีแอดมินไลน์หนึ่งแล้วก็ ไลน์อีกเครื่องหนึ่งของใบเตยนะ อ่ะ มาดูกันว่าเราหลุดพ้นวิบากกรรม หลุดพ้นกรรมเก่า หลุดพ้นกับ อุปสรรคหรือปัญหาหรือยังนะคะ เราก็จะมาในหัวข้อนี้ ตั้งจิตอธิษฐานนะ ขอให้เทพเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธาช่วยเปิดทางช่วยไกด์ให้คุณด้วยนะคะ เราหลุดพ้นหรือยัง หนึ่งถ้วยนะคะ ก็ถือว่าพลังงานดีนะ ใบแรกขึ้นมาเป็นหนึ่งถ้วยเลยนะคะ พลังงานดีนะ หลุดพ้นจริงไหมวิบากกรรม หลุดพ้นกรรมหรือยัง หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหา หลุดพ้นจากความยุ่งยากลำบากใจหรือยัง คลิปนี้ใครที่อยากถาม หัวข้อประมาณนี้ก็สามารถเปิดฟังได้เลยนะคะ แปดดาบ สองดาบ ห้าเหรียญ เราก็ถูกมาแบบ เราก็ถูก เขาเรียกอะไร ถูก เอ่อ ถูกเล่นงานหนักเหมือนกันนะเนี่ย คิงไม้นะคะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความหนัก มีความเหนื่อย มีความ ลำบากมาก่อนหน้านี้นะคะ Hierophant นะคะ เหมือนช่วงหนึ่ง มันจะมีช่วงหนึ่งนะ ที่เรารู้สึกแบบมืดแปดด้านเลยแบบโอ้ชีวิต ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาชีวิต รุงรังมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาทางออกไม่เจอ นะ ติดลม อยู่ในความรู้สึกที่ คุณจะเฝ้าตั้งคำถามตลอดเวลาว่า เฮ้ย เราทำกรรมอะไรนักหนา มาทดสอบชีวิตอะไรเรานักหนา ทำไมถึง เจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา มีแต่เรื่องยากๆ มีแต่เรื่องลำบากใจเข้ามานะคะ ไพ่มันมาเป็นคู่ๆอย่างนี้ มันมาเป็นหนึ่งถ้วยกับไพ่ Hierophant แปดดาบมากับแปดไม้ สองดาบมากับหกดาบ ห้าเหรียญมากับหนึ่งเหรียญ แล้วก็คิงไม้มากับควีนไม้นะคะ ราชาไม้แล้วก็ราชินีไม้เนาะ ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ เจ็บหนักเลยนะคะ บอบช้ำเลยนะ บางคนเนี่ยนะคะ บอบช้ำในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ เจ็บซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเราไปต่อเราเจ็บแน่ๆ หรือว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อเราเจ็บแน่ๆ แต่เราก็ยังอยู่ แต่เราก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะ บาง บางคนเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ใบเตยจะพูดภาพรวมนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงนะคะ ไม่เป็นไร คุณสามารถที่จะเลื่อนข้ามได้เลยนะคะ ขอปิดไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยว เอ่อ YouTube เขาปิดกั้นเรานะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ อ่ะ โอเค ก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ไม่ชัดเจน เปิดเผยไม่ได้ หรือนะคะมีปัญหาในความสัมพันธ์ที่ยังแก้ไม่ตก แล้วก็บางคนเนี่ยถูกบล็อกไปแล้ว ถูกปิดกั้นไปแล้ว น็อกกลางอากาศไปเลยอยู่ดีๆเขาหันหลัง มันพังทลายมันบอบช้ำแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย บางคนเนี่ยวิกฤตการเงินเกิดขึ้นช่วงหนึ่ง รู้สึก แย่มากนะคะ การเงินมัน ติดขัดทำอะไรก็ เหมือนหาเงินมาได้ก็ต้องจ่ายออกไปนะคะ มีเหตุให้ต้องจ่ายเงินใช้เงิน มีเหตุให้ต้องควักเงินออกไปจ่าย นะ เดี๋ยวก็ซ่อมรถ เดี๋ยวก็จ่ายค่าประกันชีวิต เดี๋ยวก็จ่ายค่าไฟค่าน้ำ จ่ายนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ก่อนหน้านี้ชีวิตเจออะไรหนักๆมาเยอะมาก การงานก็อีลุงตุงนาง ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาทดสอบชีวิตบ้าง เดี๋ยวก็ต้องส่งนั่นส่งนี่ไปตรวจสอบ เดี๋ยวก็อ่าเขาเรียกให้เราแก้งานใหม่อ่ะส่งงานกลับมาแก้ ตีงานกลับมาแก้ หรือว่า เออ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความร่วมร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือจากทีมจากองค์กร แล้วก็ถูกเอาเปรียบนะ หลายๆท่านถูกเอาเปรียบ ทำงานด้วยกันเนี่ยถูกเอาเปรียบ เขาโยนงานใหญ่ๆมาให้รับผิดชอบคนเดียวก็หนักไปนะคะ บางคนเนี่ยเจอเจอทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน อันนี้ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรทิ้งเอาไว้นะคะ อย่างที่บอกว่าบุญสัมพันธ์กันก็ได้มาเจอได้มาฟัง ทีนี้เนี่ย เหมือน ตัวเราเองเนี่ยนะคะ ช่วงเนี้ยถ้าถามว่าหลุดพ้นหรือยังก็ต้องบอกว่าหลุดพ้นแล้วนะคะ เรื่องมาที่มันเจอมาก่อนหน้านี้มันมันมีในเรื่องของดวงดาวมาเกี่ยวข้องด้วยนะ แต่ใบเตยไม่ขอลงรายละเอียดเพราะว่าใบเตยเช็คพลังงานเป็นช่วงๆ คุณผ่านวิกฤต มาแล้วนะคะ วิบากกรรมปัญหากรรมเก่าอุปสรรค มันหลุดมาแล้วเนี่ยเราหลุดจากตรงนั้นมาแล้ว หลุดจากวงจรนี้มาแล้วนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น นะคะ ผลบุญเนื้อนาบุญผลบุญที่คุณได้สร้างนะคะ คือมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำแล้วมันไม่ได้ไร้ผลนะคะ อยู่ในจุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยเหลือเราได้ ท่านช่วยนะคะ คือถ้ามันมีเรื่องของกรรม มันมีเรื่องของผลที่มันเป็นวิบากกรรม เขาก็เข้ามายุ่งเกี่ยวไม่ได้ช่วยไม่ได้ ทีเนี้ยพอ ปัญหาหรืออุปสรรคหรือวิบากกรรมมันมันหยุดมันหมดลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มเข้ามามีผลเข้ามาช่วย เข้ามาทำให้ชีวิตมันดูสว่างมากขึ้นเหมือนเราอยู่ในห้องมืดๆแล้ว มีคนเปิดไฟให้เราอะ จากที่เราคลำทาง หาประตูว่าประตูอยู่ตรงไหน หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนมาเปิดสวิตช์เปิดไฟให้กับเรา จากที่ชีวิต มันวิกฤตมันย่ำแย่มันถูกผลักขึ้นมาตื่นรู้ แล้ว ไอ้ความ toxic ใดๆที่คุณเจอเนี่ยคุณหลุดจากตรงนั้นได้ คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ มีความสามารถอะเหมือน เหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เราได้เจอมันเหมือนเขามากระตุ้นให้เราดึงเอาศักยภาพของเราออกมานะคะเราอาจจะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเฮ้ยเรามีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอเราเก่งขนาดนี้เลยเหรอหรือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านู่นนี่นั่นนะคะเราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะดึงเอาศักยภาพตรงนี้ออกมาใช้ได้พอมันเจอวิกฤตพอมันเจอปัญหานั้นเข้ามา เรากลับดึงเอาความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญออกมาใช้ได้อย่างเต็มความสามารถ หลุดพ้นพอแปดดาบมากับแปดไม้เนี่ยหลุดพ้นแล้วนะคะมีอิสรภาพเกิดขึ้นกับคุณแล้ว การเงินจากที่เคยมีอุปสรรคมีปัญหามีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะสถานการณ์คลี่คลายค่ะมันอาจจะยังไม่ได้แบบดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ใช่นะหกดาบมากับสองดาบเนี่ยมันเหมือนสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายใครที่เริ่มศึกษาในเรื่องของศาสตร์ไพ่ยิปซีใบเตยจะอธิบายไปแบบนี้นะคะ เวลาที่คุณเปิดไพ่มาแล้วมันขึ้นมาเป็นในลักษณะนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไงเพราะว่าเราขยายเป็นคู่คู่คือเซนส์ของเรามันจับมาอย่างนี้นะคะ สองดาบกับหกดาบเรื่องที่เรายังแก้ไม่ได้นะคะยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าเป็นปัญหาที่มันยังอยู่ใน สถานการณ์นั้นอยู่นะคะทุกอย่างมันคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองมันอาจจะยังไม่ได้แบบดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การที่เราเข้าไปกระโดดแก้ปัญหาในตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ผลดีกับเราเหมือนให้เรารอจังหวะรอเวลา เออจังหวะนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่เราจะต้องไปบู๊บุญไปปะทะ คุณจะต้องนิ่งคุณจะต้องสืบหาข้อมูลให้ได้ก่อนนะคะคือนู่นนี่นั่นเรามีข้อมูลแล้วเราค่อยลุยเราค่อย action ส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยไหวพริบปฏิภาณของคุณคุณเห็นรูปนี้ไหมคะไหวพริบปฏิภาณของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์ โอเคไหมเราจะเอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์แล้วสิ่งที่คุณร้องขอออกไปกับจักรวาลหรือสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณที่คุณตั้งเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ดี สิ่งเหล่านั้นนะคะกำลังจะบรรลุผลกำลังจะเกิดผลกำลังจะเกิดเป็นสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตของคุณต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมใบเตยมองว่า คำถามของเรานะคะถ้าเราเคยมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ย เราจะเจอบททดสอบอะไรนักหนากรรมอะไรนักหนาของชีวิต ปัญหาที่ต้องเจอเนี่ยเยอะแยะมากมายทำไมต้องเจออะไรเยอะแยะขนาดนี้ก็เป็นช่วงที่เราหลุดพ้นวิบากกรรมหลุดพ้นอุปสรรคปัญหาหลุดพ้นจากความยุ่งยากวุ่นวายต่างๆใครที่แบบว่าเจ็บปวดในความสัมพันธ์ก็ตื่นรู้นะคะมองชีวิตด้วยความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนเรามากลั่นกรองมาตกตะกอนตกผลึกความคิดแล้วว่าโอเคมันไปต่อไม่ได้จริงๆเราก็ต้องถอยเราก็ต้องกลับมารักตัวเองมาเริ่มต้นใหม่เหมือนช่วงนี้การเรียนรู้ของคุณเนี่ยมันพัฒนาไปได้เรื่อยๆไม่มีขีดจำกัด นะคะคุณสามารถต่อยอดพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆแบบไม่มีขีดจำกัดคุณให้ความสนใจเรื่องไหนคุณโฟกัส หาข้อมูลเพิ่มเรื่อยๆลงทะเบียนเรียนด้วยก็ดีสำหรับคนที่อยากเรียนนะ หรือเรามีทุนทรัพย์ที่จะไปเรียนไปซื้อตำรับตำราต่างๆมาอ่านทำเลยค่ะเพราะมันจะทำให้คุณเติบโตแล้วก็ พัฒนาขีดความรู้ความสามารถของคุณต่อไปได้เรื่อยๆแล้ว ไอ้ความรู้ความสามารถตรงนี้แหละนะคะที่มันจะมาจุดประกายชีวิตของคุณให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำให้ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะวันนี้คุณอาจจะอยู่ในที่ทำงานที่คุณไม่ได้ชอบวันนี้คุณอาจจะอยู่ในความรู้สึกที่คุณไม่ได้อยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมแวดล้อมแวดล้อมนั้นนะคะ อ่ะพูดผิดพูดถูก มันจะมีวันของคุณอยู่แล้วนะคะขอแค่วันนี้คุณอดทนก่อนอดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อนแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเองสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะ ทีนี้เรามาดูประเด็นของเราต่อนะคะ อันนี้คือใช้ไพ่ชุดนี้นะคะทำขวัญ ใช้ต่อ จะใช้บ่อยก็จะเป็นไพ่ Universe นะคะตอนนี้กับไพ่ทำขวัญ ก่อนหน้านี้ก็จะใช้ The Key บ่อยมาก แล้วก็อีกชุดคืออะไรนะทำดีสมหวังแล้วก็ศรัทธาปาฏิหาริย์ใช้บ่อยมากจนแบบกล่องไพ่เยินหมดแล้วนะคะ ใครจะสนับสนุนเป็นไพ่ก็ส่งมาเลยนะคะ <laughs> ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไหนเนี่ยทำส่งแบบพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะหรือว่ามีไพ่สำหรับไหนแนะนำก็ แปะลิงก์ไว้นะคะ หรือจะสนับสนุนเป็นไพ่เลยก็ก็ได้นะคะ <laughs> เริ่มหาสปอนเซอร์อ่ะมามามาไปดูกันต่อนะคะ ว้าวภาคภูมิใจนะคะ ภาคภูมิใจภาคภูมิใจอย่างที่บอกแหละว่า ละถ้าไม่ใช่ละ <laughs> อ่ะพูดผิดพูดถูกอ่ะตั้งสติก่อนสตาร์ทอ่ะภาคภูมิใจถ้าเรามีการพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะคือสิ่งมุ่งหวังเป้าหมายของเราเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์แน่นอนนะ เราจะต้องมีระเบียบวินัย สำคัญที่สุดของคนที่จะประสบความสำเร็จได้คือวินัย วินัยแล้วก็ความสม่ำเสมอแล้วก็ความอดทน ไม่ว่าเราจะไปฟังไลฟ์โค้ชไหนก็ตาม ฟังสำนักไหนมาก็ตามนะคะ พรสวรรค์พรแสวงความสามารถที่มีมันจะต้องเพิ่มดีกรีของวินัยเข้าไปด้วยวินัยความอดทนความสม่ำเสมอถ้าเราไม่มีสามสิ่งนี้นะคะมันก็ยากที่จะไปถึงเป้าหมายถ้าเราทำทำหยุดหยุดเลิกเลิกมันก็ยากที่เราจะประสบความสำเร็จ อ่าสมมุติว่าทำไปอยู่ดีๆสักสองวันสามวันหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์มีคนมาทักว่า โอ๊ยทำแล้วมันไม่ดีหรอกกำไรไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปฟังใครมาแล้วแบบว่ารับเอาพลังงานลบมาแล้วก็มาตัดสินว่าตัวเองจะทำไม่ได้จะทำไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงมีความกระตือรือร้นนะคะที่จะเรียนรู้ที่จะพัฒนาที่จะเติบโต แล้วไอ้ความมีวินัยความสม่ำเสมอความขยันความอดทนที่คุณสะสมสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คุณถูกเจียระไนเป็นเพชรเม็ดงามที่สุดนะคะเป็นเพชรเม็ดงามที่สุดนะ นี่คนที่หวังดีกับเราก็มีถ้าเป็นผู้ที่หวังดีเขาก็จะ ปลอบประโลมหรือมอบเขาเรียกอะไรมอบพลังงานดีๆให้กับเราให้ให้ให้ทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้น การบริหารจัดการนะคะ นี่แหละนะคะวันนี้นะคะถ้าถามว่าถ้าตามหัวข้อเราเนาะเราหลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นกรรมเก่าหลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆหรือยังหลุดพ้นแล้วนะคะเติบโตแล้วตอนนี้คุณเติบโตแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะมองเห็นมุมที่ตัวเองเติบโตหรือไม่ก็ดีนะคะวันนี้ใบเตยเป็นผู้ส่งสารที่จะมาสื่อที่จะมาบอกคุณว่าวันนี้เราเติบโตแล้วเราอยู่ในจุดที่เราสามารถต่อยอดและพัฒนาตัวของเราต่อไปได้อีกชุดความคิดของเราความรู้ความสามารถของเราเรายังไปต่อได้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าคุณถามว่าปัญหาต่างๆมันจบหรือยังมันสิ้นสุดหรือยังกระบวนการเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นกระบวนการกระบวนการหนึ่งที่ทำให้คุณดึงเอาศักยภาพของคุณออกมาไม่ว่าคุณจะเจอ สถานการณ์ผู้คนหรืออะไรยังไงแบบไหนมาวันนี้นะคะสำหรับผู้ส่งสารใบเตยเองนะคะที่ส่งสารให้กับคุณรู้ก็คือคุณหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้วนะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ไปนะคะนับจากวินาทีนี้ไปเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หนึ่งวินัยสองอดทนสามสม่ำเสมอสร้างความกระตือรือร้นนะคะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแบบไม่ไม่มีที่สิ้นสุดอะเรียนรู้ไปอะไรที่คุณให้ความสนใจคุณก็จงหาข้อมูลเพิ่มเรื่อยๆแล้วคุณจะเป็นคนที่ถูกเจียระไนมาอย่างดีจนเป็นเพชรเม็ดงามที่พร้อมที่จะไปแบบว่า อยู่ในที่ที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบนะคะคุณงามความดีบุญใดๆก็ตามที่คุณได้รังสรรค์ที่คุณได้เสกสร้างที่คุณได้ปั้นที่คุณได้ทำที่คุณได้ แบบอดทนเพียรพยายามเฝ้าภาวนาสวดมนต์ทำความดีช่วยเหลือสังคมมีจิตอาสาต่างๆทุกอย่างนะคะ ล้วนหนุนนำให้ชีวิตของคุณเป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรืองนะคะวันนี้เราสามารถที่จะพิมพ์รับนะคะคำทำนายดีๆได้นะคะด้วยการพิมพ์อะไรดีคะพิมพ์หกสองหกสอง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ วินัย ความอดทน ความสม่ำเสมอ ความกระตือรือร้น ที่ทำให้ชีวิตของฉัน เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า มั่งคั่ง ร่ำรวย ขอบคุณ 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 พิมพ์รับคำทำนายดีๆได้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ เขียน พูด คิด ในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น สิ่งที่เราไม่ได้ต้องการ สิ่งที่คุณไม่อยากโฟกัส คุณอย่าไปให้ความสนใจ ให้สนใจให้เบนเข็มทิศไปที่เรื่องที่เราอยากจะมี อยากจะเป็น อยากจะได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะ โชคดีมีสุขทุกเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ